สวัสดีครับ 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 วัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะ เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธา สวัสดีช่วงเช้าๆนะฮะ เปิดกล้องมานะฮะ ก็จะมีวัยรุ่นพระใหม่นั่งรอมอบความสุขความสวยงามให้พี่ๆได้รับชมเหรียญแต่ละรายการนะฮะ แต่ละรุ่นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทั่วประเทศนะฮะ นี่คือรายการ พันพันล้านอายุวัฒนมงคลเจ็ดเก้านะพี่นะ อายุวัฒนมงคลเจ็ดเก้าพอดีเมื่อวานได้มีโอกาสแบ่งเหรียญชนวนทองแดงไปสามเหรียญ แล้วก็เนื้อเงินหนึ่งเหรียญ เนื้อเงินหน้ากากทองคำไปสองเหรียญ เดินทางไปใต้นะพี่นะ เดินทางไปที่สุราษฎร์นะพี่น้องนะ บอกเลยว่าลูกศิษย์หลวงหาหลวงปู่มีอยู่ทั่วประเทศจริงๆเลยถือโอกาสมา แบ่งปันนะฮะ แบ่งปันต่อ ชนวนทองแดงซีนเดิมนะฮะ เหลืออยู่สามเหรียญ แล้วก็เหรียญนี้ เหลือแค่นี้แล้วนะฮะ จัดสร้างน้อยนะครับ งานดีพิธีใหญ่จะสร้างเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น นี่คือชนวนทองแดงนะพี่นะ เก็บได้เก็บใครมีทุนเก็บได้เก็บเป็นพระหลักของหลวงปู่นะฮะ หลวงปู่เลือกเจ้าของถือว่าสร้างน้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะฮะ นี่คือเนื้อชนวนทองแดงเหลือ ซีนเดิม อยู่สามเหรียญแล้วก็ที่แกะแล้วหนึ่งเหรียญนะฮะ นี่คือชนวนทองแดงแดงแป๊ดเลยสวยจริงๆพี่สวยจริงๆอ่ะแล้วก็เหลือนี่ เหลือนี่ซีนเดิม ซีนเดิมเหลืออยู่สามเหมือนกันนะครับเหลืออยู่สามเหมือนกันแล้วก็องค์นี้ที่ผมเลี่ยมเก็บผิวไว้ ไว้ส่งให้พี่ๆใน ช่องแชทนะครับเผื่อได้รับชมนะครับเผื่ออยากจะดูเหรียญตัวอย่างนะครับพี่ๆครับ นี่นะฮะ ก็ขออนุญาตเตือนภัยนะฮะขออนุญาตเตือนภัยเมื่อวานพี่เขาส่งรูปมาให้ดูนะเขาบอกว่าได้เหรียญนี้มาแค่ห้าร้อยเองนะพี่น้องนะ ได้รุ่นนี้มาแค่ห้าร้อยเองบอกเลยว่าเก๊นะครับบอกเลยว่าเก๊เขาบอกว่าเลยถามเขาว่าไปได้ที่ไหนมาเขาบอกว่าไปที่ตลาดนะพี่นะ ไปที่ตลาดเก๊ตัวหนังสือไม่คมนะฮะผิวหลังไม่ตึงแต่หน้าตาละไมคล้ายละมึง หน้าตาคล้ายกันมาก หน้าตาคล้ายพันพันล้านนี่ก็จะไม่คมนะดูนะฮะรุ่นพันพันล้านของแท้ก็จะคมนะพี่นะดูขอบวนเป็นก้นหอยนะดูนะครับ ก้นหอยทั่วเหรียญเลยนะครับรุ่นนี้แล้วก็ห่วงเชื่อมก็จะไม่เหมือนที่เราเชื่อมนะพี่นะสังเกตดีๆของแท้ก็จะมีเลขโค้ด run number แต่ที่พี่เขาส่งมาไม่มีโค้ด run number ว่าแล้วทำไมถึงถูกจังนะฮะ ถูกและดีมีที่ไหน ถูกและดีมีถมไป คำคำนี้อาจจะใช้ไม่ได้ตลอดไปนะพี่น้องนะดูเลขหกนะฮะหางคมๆแหลมเปรี้ยเลยนะฮะ สังเกตดูให้ดีมีเก๊เข้ามาแล้วนะฮะเป็นรุ่นถวายซื้อที่ดินนะพี่นะ เป็นถวายซื้อที่ดินขออนุญาต นำเรื่องราวมาแชร์ก็แล้วกันนะครับขออนุญาตพี่ชายเขาแล้วนะฮะ ยินดีแบ่งปันเพื่อไม่ให้ เสียเงินไปซื้อนะฮะ ขยับเพิ่มราคาอีกนิดหน่อยได้ของแท้นะฮะขยับเพิ่มราคาอีกนิดหน่อยไปของได้ของแท้ลักษณะหลวงปู่ก็นั่งห่มคลุมนะฮะใบหน้าหน้าตรงๆดวงตาติดคมชัดนะครับลูกพี่ครับนี่คือนวะพลายเงินจัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบนโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญบนโลกนะครับ รุ่นนี้เหรียญนี้คือเหรียญตัวอย่างที่ผมเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้นะฮะที่ผมเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้แล้วก็เหลือแค่ซีลเดิมอยู่สามเหรียญครับลูกพี่ครับจัดสร้างน้อยๆนะฮะงานดีพิธีใหญ่บอกเลยว่ามีประสบการณ์นะฮะอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปรับชมเหรียญทองแดงจัดสร้างเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ รุ่นนี้ไม่มีทองแดงรมดำนะพี่นะไม่มีทองแดงรมดำพี่ชายที่เขาส่งมาเป็นคล้ายๆทองแดงรมดำนะครับ เป็น เหมือนทองแดงรมดำเลยนะพี่ชายเขาส่งมาให้ดูนะฮะ ดูผิวตึงๆนะฮะดูห่วงเชื่อมนะฮะ ดูขอบนะครับลูกพี่ครับ แนะนำให้เช่าหาใน ช่องทางที่เชื่อถือได้นะครับดูนะฮะดวงตาหลวงปู่เม็ดตาติดคมๆ ตอกตรงสังคติชัดเจนเล็บมือต้องติดนะฮะเล็บมือติดคมชัดแต่บอกเลยว่าเก๊ที่พี่เขาส่งมาให้ดูเป็นเก๊เกรดเกรด เอ นะพี่นะ เก๊เกรด เอ ก็ขออนุญาตให้พี่ๆได้ ระวังกันนะฮะระวังกันหรือใครต้องการอยากจะเก็บรุ่นนี้ โทรหาวัยรุ่นผ้าใหม่ได้นะฮะศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม เลขโค้ด run number สี่หนึ่งหนึ่งแปดโอ้โห รุ่นนี้ผมเหลือแค่ซีลเดิมเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะพี่นะเหรียญตัวอย่างหรือใครอยากจะเก็บเหรียญตัวอย่างก็ได้บอกเลยว่า ขออนุญาตมาแชร์เรื่องราวนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เคยลงไปแล้วนะพี่นะรุ่นนี้เคยลงไปแล้ว วัยรุ่นผ้าใหม่เคยลงไปแล้วนะครับเลยเคยลงแบ่งปันไปในช่องแล้วขออนุญาตมาแบ่งปันอีกหนึ่งรอบนะครับมาแชร์ประสบการณ์อีกหนึ่งรอบแชร์เรื่องราวดีๆที่มีสาระหน่อยครับวันนี้ อ่ะใครอยากเก็บก็โทรมานะฮะเหลือแค่สามเหรียญเท่านั้นหลวงปู่เลือกเจ้าของนะฮะใครไวใครได้ก็แล้วกันอยากเก็บรายการนี้โทรมานะฮะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามรุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินนะฮะนี่คือรายการหลักๆของหลวงปู่เหรียญดีพิธีใหญ่มีประสบการณ์นะพี่นะ จะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญคือชนวนแดง ถ้าเปรียบกับลูกปู่ตามเอาไว้ข้างต้นแล้ว ถือว่าสร้างไม่เยอะนะฮะลูกศิษย์หลวงปู่ทั่วประเทศทั่วโลกมีเยอะนะฮะตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่ต่างชาติเข้ามาควานนี่นะ ให้ให้ เรานะฮะเก็บไว้อนาคตสวยๆทาง พุทธพาณิชย์บางท่านเก็บด้วยความเชื่อความศรัทธาเหนือสิ่งอื่นใดก็คือความดีที่เราทำนะฮะซื่อสัตย์สุจริตตั้งมั่นอยู่ในความดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะฮะ คุณนั้นจะแทนคุณท่านเองนะครับลูกพี่ครับ อ่าทำดีไม่ได้แต่อย่าสร้างความเดือดร้อนให้สังคมก็พอครับอันนี้วัยรุ่นผ้าใหม่ วันนี้วัยรุ่นพระใหม่มีคำคมผู้ดีแต่เช้าเลยนะครับลูกพี่ครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเวลาลงคลิปจะได้ทันเหตุการณ์นะพี่นะชอบรายการไหนจะได้ทันนะฮะก็บางท่านโทรมาวัยรุ่นพระใหม่ยังอยู่ไหมรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้อ๋อไปแล้วครับไปแล้วครับก็เสียดายแทนนะฮะที่มาไม่ทันก็แนะนำให้กดกระดิ่งเตือนครับเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วย อ่ะสำหรับวันนี้วัยรุ่นพระใหม่ไปแล้วนะฮะอายุวัฒนมงคลเจ็ดเก้าฝากไว้ด้วยก็แล้วกันมีเก๊เข้ามาแล้วฝากระวังฝากเตือนภัยไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ